อันนี้คือที่นอนอาบแดดผมนะครับ ผมจะนอนตรงนี้ทุกวันเลยนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง สวัสดีครับ ก็ตามหัวข้อเลยนะครับ การลดน้ำหนักนะครับ ลดยังไงโดยวิธีธรรมชาตินะครับ ซึ่งผมก็ เพิ่งค้นพบเมื่อเมื่อตอนเดือนมีนานี่เองนะครับ ก็คือผมได้เข้า ฟังขับเฮาส์แล้วก็มีคุณหมอหลายท่านมาแนะนำนะครับ ก็คือวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ก็เกี่ยวกับอาหารอย่างเดียวเลยที่ว่าผมลดได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนามาจนถึงวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ก็ประมาณเดือนนิดๆนะครับ ผมก็ลดได้ประมาณ สองกิโลครึ่ง นะครับ โดยเรื่องอาหาร อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือก็ให้ทานอาหารตั้งแต่ แปดโมงจนถึง สี่โมงเย็นนะครับ ก็คือหลังจากนั้นก็ทานได้แต่น้ำเปล่าหรือว่า อะไรที่ไม่มีไม่ให้พลังงานนะครับ เช่นว่าน้ำมะนาวหรือน้ำเปล่าน่ะดีที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ วันรุ่งขึ้นนะครับ ก็ไปออกกำลังกายนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องทานอะไรไปเพื่อที่จะให้ร่างกาย นำไขมันออกมาใช้นะครับ ซึ่งก็ ผมปฏิบัติอย่างนี้ได้ผลดี โดยที่ความที่เราอายุเยอะการที่จะลดน้ำหนักมันก็เป็นไปได้ลำบากนะครับ น้ำหนักผมแข็งขืนอยู่ที่ ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนานมากแล้วนะครับ มีแต่จะขึ้นนะครับ ขึ้นไป เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก นะครับ แต่ ไม่เคยลงจากต่ำจาก เจ็ดสิบ เลย พอหลังจากนี้ณปัจจุบันนี้ก็คือเหลือประมาณ หกสิบเจ็ดจุดห้า แล้วนะครับ ก็คือลดมา สอง กิโลนะครับ ซึ่งผมก็ดีใจนะครับ ก็หา วิธีมานานการที่เราจะไปทาน ยาลดความอ้วน เราก็กลัวจะมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ตามมานะครับ เราก็เลยไม่กล้าที่จะไปหาอะไรที่ ทานแต่ทานอาหารปกติเลยนะครับ เพราะว่าเราเพื่อที่จะเรา เพื่อที่จะไม่ยุ่งยากในการหาอาหารนะครับ แล้วก็ เสียอรรถรสในการทานนะครับ เราชอบทานอะไรเหมือนเดิม เราก็ทานไปเหมือนเดิมนะครับ แต่จำกัดเวลาแค่นั้นเอง น้ำหนักลดลงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เพิ่มเติมก็คือตอนเช้าไปออกกำลังกายก็ ถอดเสื้ออาบแดดนะครับ เขาบอกว่าแดดโดนตรงไหนมันก็จะดีกับส่วนนั้นของเรานะครับ ผมก็เลยนอนออกออกแดดทุกวันเลยนะครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ประมาณแต่อย่าช่วงแดดร้อนๆนะครับ ประมาณเจ็ดโมงกว่าถึงแปดโมงกว่าอะไรนี้นะครับ ก็ทุกวัน แล้วก็จะไม่ทานอาหารไปก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับ นั่นก็คือหลักง่ายๆนะครับ ก็คือให้ทานอาหารในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ก็คือแปดโมงถึง ถึงสี่โมงเย็นนะครับ ก็คือแล้วก็หลังจากนั้นก็เว้นไปอีกประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ ก็ช่วงที่เราพักผ่อนก็ไม่มีผลอะไรกระทบกับเรามากนะครับ และส่วนอื่นๆนะครับ ที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือ นอกจากเราออกกำลังกายและก็ทานอาหารอย่างที่ว่าแล้วนะครับ ก็คือให้นอนให้เต็มที่นะครับ นอนให้เต็มที่ไปเลย อย่างวัยผมคนอายุ ห้าสิบ กว่าเนี่ยคือให้นอนประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ก็คือตอนกลางวันเราจะได้สดชื่นไม่ง่วงหาวหาวนอนนะครับ แล้วก็ตรวจโรคประจำปีนะครับ อย่าไปเสียดายเงินตรงนี้นะครับ ถ้าเราเสียดายเราก็ไม่ไม่ไปโรงพยาบาลเอกชน เราก็ไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะฮะ แล้วเพื่อที่จะค่าตรวจจะได้ถูกหน่อยนะครับ ตรวจไว้ครับ เพราะว่าถ้าเราเป็นโรคอะไรเราก็จะได้รู้ล่วงหน้าว่าเราจะแก้ไขได้ยังไง เช่นถ้าเราเป็นมะเร็งขึ้นมานะครับ กว่าที่จะถ้าเราไม่ไปตรวจโรคกว่าที่เราจะรู้ตัวนะครับ ก็ระยะสี่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ กว่าเราจะรู้ตัวก็แก้ไขอะไรไม่ทัน หรือทำให้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ นั่นก็คืออ่าถ้าเป็นเราเป็นโรคร้ายเราก็ถ้าเราตรวจโรคประจำปีเราก็รู้ตั้งแต่ระยะแรกเลยนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนที่ทานน้ำน้อย ปัจจุบันเนี่ยผมจะตวงไว้เลยนะครับ วันหนึ่งอ่ะผมจะต้องทานสามลิตรขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเคยเป็นนิ่วใน นิ่วในไตนะครับ แล้วก็นิ่วในถุงน้ำดี นั่นก็คือแล้วก็หลังจากนั้นก็คือแบบ ฉี่ออกเลือดนะครับ จนกว่ามันจะหลุดนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทรมานมาก ดังนั้นก็คือผมก็เพิ่งมาแก้นะครับ เพิ่งมาปรับปรุงตัวเอง นั่นก็คือช่วงที่เราหยุดโควิดช่วงนี้นะครับ เราอย่าให้ร่างกายมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เรามันก็จะเป็นการเพิ่มโรคแต่เราใช้โอกาสดีๆอย่างนี้ที่เราอยู่กับบ้านนะครับ ก็คือลดน้ำหนักลงให้ได้ รักษาสุขภาพเราให้ดี ผมไม่ป่วยมาสองปีแล้วนะครับ หลังจากที่ เอ่อเกิด ก่อนเกิดโควิดอีกนะครับ เราก็เริ่มรักษาสุขภาพก็คือปฏิบัติอย่างนี้นะครับ ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ก็นอนเต็มที่นะครับ แล้วก็ตรวจโรคนะครับ ทานน้ำเยอะๆนะครับ สามลิตรอ่ะสำหรับ ผู้ชายก็สามลิตรนะครับ ผู้หญิงก็ประมาณสองลิตรกว่านะครับ ถ้ากลัวที่จะทานไม่ถึงก็ ตวงไว้เลยครับ ผมตวงไว้เลยก็คือ ใส่ขวดลิตรครึ่ง สองขวดไว้นะครับ ว่าวันนี้คุณต้องทานให้หมดนะครับ สามลิตรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ร่างกายก็สดชื่นดีขึ้นนะครับ ก็ ทุกทุกอย่างเลยนะครับ แต่ก่อนผมเคยปวดเข่านะครับ แล้วก็ทำให้เราขี้เกียจในการออกกำลังกายนะครับ แต่เรา ทำตัวดีแล้วก็เข่ามันก็จะหายปวด เราก็สามารถที่จะกลับมาวิ่งได้นะครับ นั่นก็คือเคล็ดลับผมดีๆอย่างนี้นะครับ อาหารสำคัญ กินในเวลาที่ผมบอกไว้นะครับ แล้วเราจะลดน้ำหนักโดยธรรมชาติ ซึ่งจริงๆอ่ะคนวัยวัยนี้นะครับ การที่จะลดน้ำหนักอ่ะ ยากมาก แต่การที่จะทำน้ำหนักให้เพิ่มอ่ะง่ายดายเหลือเกินนะครับ นั่นก็คือผมฝากเคล็ดลับดีๆไว้ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ